โอ้แหลกเกินเยอะ อ่ะ วันนี้เราไปเล่นเบสบอลนะครับ part สุดท้ายแล้วก็ มันครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะผมขอเกมเดียวพอแล้ว ผมไม่น่าไหว โซโล่ดีกว่า มา ภารกิจก็คือ อยู่รอดให้ได้ก็พอแล้ว ขอแค่นั้นก็พอใจแล้ว ตอนสุดท้าย ผมดูซิผมจะไหวไหม ดีกะมาก โอเค เชือก ปูเกือบ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ บ่อน้ำคาบาริส อ้าว อ้าวปิดมินิเกม เดี๋ยว นี่อันนี้ของแท้ ปิดเกมทุกคนขอโทษครับ ภารกิจของผมก็คืออยู่รอดเป็นคนสุดเอ้ยไม่ใช่อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย อยู่รอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่ผมน่าจะทำได้นะเพราะผมดีกะมากก็เลยให้ภารกิจนี้กับตัวเอง เอาละ ดูสิ จึ๊บ สีอะไรสีฟ้า เราจะฟาร์มอย่างเดียวนะทุกคน อยู่รอดให้นานที่สุดเพราะผมกากมาก ถ้าไหนที่ผมพอสู้ได้ผมก็จะสู้นะ จะวางบล็อกไว้ยากอะ วัดตกอะไร โอ้ย กล้อง อยู่ไป ก็จะ ขอบคุณนะ ค่อยไปค่อยไป โอเค ผมไม่น่ารอดเลย น้อยเขาก็อันนี้อยู่ตายอยู่ ขอให้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอให้อยู่รอด พูดผิดเลยสัส ไง โอเคทุกคนผมตายแล้วจบภายใน5 นาทีควายละ